คำเตือน คลิปที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปแนะนำการดูพระเครื่องของผมเอง เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระโคราชเป็นหลัก หากมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่องพระเครื่องเมืองโนนสูงนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงพระอะไรนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดรับชมฝากกดติดตามกด ไลค์นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิด อันตรายมากเลยนะครับ อยู่โคราชนะ วันนี้นะครับ ผมได้ปิดพระ องค์นี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ พระเนื้อผงนะครับ หลวงพ่อก้อนนะครับ วัดห้วยสแกราชนะครับ องค์นี้พิเศษตรงไหนนะครับ ไม่รู้นะครับว่าเกิดจากอะไรนะ ผมเนี่ยเช่ามาหลายองค์มากนะครับ แต่องค์นี้ผมรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ชอบนะครับชอบองค์นี้ชอบตรงที่หน้าตาติดชัด มีเกศา มีคราบเนี่ยเขาเรียกว่าคราบน้ำหมากหรือคราบยาแดงนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูชัดๆนะครับ ก่อนไปรับชมเดี๋ยวต้องเล่าก่อนนะครับ ว่าพระเนี่ย เป็นเนื้อผงนะครับ ผงพุทธคุณนะครับ ว่าน108นะครับ โอ้มีว่านเยอะแยะนะครับ แล้วก็พิมพ์เนี่ยมีหลายพิมพ์มากนะครับ มี ที่เคยเห็นก็มีพวกสมเด็จขุนแผนสังกจาย แล้วก็อีกหลายๆพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์รูปเหมือนนะครับ ที่ได้รับความนิยม ค่อนข้างพอสมควรนะครับ ถ้าสวยนะ ถ้า สวยๆอ่ะก็แพงนะครับ ก็แพงทุกพิมพ์นะครับ ถ้าสวยนะ แต่ถ้าพอสวยก็ หย่อนลงมานะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ บอกก่อนนะครับว่าพระเนี่ยมีหลายยุคนะครับ มีหลายยุคนะ มีหลายยุคนะครับ ก็ต้องดูเอานะครับ ดูเนื้อดูมวลสารนะครับ พระเนี่ยสร้างปี1กว่านะครับ แล้วก็สร้างมาเรื่อยๆนะครับ ถึงปี2กว่านะเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะ เป็นพระที่ผมเก็บไว้นะ เดี๋ยวแกะก่อนนะ ส่วนตัวเนี่ยผมได้ส่องละ แต่ว่า อยาก มาแบ่งปันพี่ๆชมนะ นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่นะ ดูนะครับ พระเนี่ยมีเก๊ด้วยนะ ควรระวังนะครับ พระมีเก๊นะครับ แต่ก็เก๊ไม่ดีนะครับ เนื้อไม่แน่น มันจะแก่ปูนปลาสเตอร์ หรือแก่ดิน แก่แบบ แก่ขาวๆอะครับ คล้ายๆปูนปลาสเตอร์อะไม่มีเนื้อว่านเนื้ออะไรปนเลยนะครับ อันนี้ดูง่ายนะครับ เนื้อจะแน่นนะครับ มวลสารละเอียดยิบเลยนะ เราดูเกศานะครับ สำคัญนะ ผมเคยซื้อเก๊มาองค์หนึ่ง ตอนนั้นนะตอนที่ยังไม่ได้ศึกษาไม่รู้ว่ามีเก๊หรือเปล่านะครับ คือเกษาเนี่ยจะเป็นเส้นเอ็นนะ อาจจะไม่ใช่เส้นผมนะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ นี่นะเดี๋ยวดูเนื้อหาก่อนนะ เนื้อหาเนี่ย ถามว่าเก่าไหมก็เก่าตามอายุนะครับพระปีหนึ่งกว่านะแต่ความแน่นน่ะ แน่นมากนะเดี๋ยวดูนะ เขาเรียกว่าแน่นนะครับพระมวลสารเนี่ยละเอียดมากนะครับ ดูหน้านะ หาสวยๆอย่างนี้ยากนะเพราะก่อนเนี่ยผมบอกเลยนะองค์นี้ผมเช่ามาเนี่ย น่าจะสวยสุดตั้งแต่ผมเคยเช่านะนี่นะครับเห็นไหม เนี่ยเกษาเนี่ยจะเป็นเกษานะจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ พระเก๊เนี่ยจะเป็นเอ็นเส้นใหญ่ๆนะครับเอ็นสีดำเส้นใหญ่ๆแข็งๆนะครับแล้วก็ของเก๊เนี่ย สังเกตได้ง่ายๆนะครับ มันเขาเรียกว่าอะไรจะใส่มาเยอะนะครับของแท้เนี่ยมีไม่เยอะหรอกครับมีไม่มากเท่าไหร่ นะครับมีก็พอมีให้เห็นนะครับแต่ไม่ได้มีแบบจนเต็มองค์นะครับ นี่นะดูนะครับดูความเก่าองค์นี้ดูมือครับ องค์นี้ สวยมากเลยนะพระเนี่ยดูหน้าดูตานะครับ ปกติไม่แทบจะไม่เห็นเลยนะองค์นี้เห็นเส้นหน้าผากเลยนะครับนี่เห็นไหม ค่อนข้างสวยนะองค์นี้นะดูข้างบ้างนะครับ เนี่ยมวลสารจะอย่างนี้นะครับตรงนี้รอยเกศาหลุดไปนะนี่ครับพาเดิมๆนะครับ นี่อีกเส้นนะ ดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับมีทั้งยันเขาเรียกว่ายันน้ำเต้าเหรอครับแล้วก็ยันห้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ยันแบบนี้นะครับ ก็นิยมเหมือนกันครับอยู่ที่ความสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะ องค์นี้มีคราบยาแดงเดิมๆเลยนะครับหรือเขาเรียกว่าคราบน้ำหมากครับ นี่ดูเกศาเห็นไหม โอ้องค์นี้มันได้คลาสสิกตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะนี่ครับ ผมพยายามจะให้เห็นชัดๆนะเนี่ยเกศาเต็มเลยนะ นี่เห็นไหม เนี่ยดูนะครับสังเกตดูเนื้อจะมีมวลสารเม็ดส้มๆอะไรเต็มเลยนะครับ นี่นะเห็นไหมของเก๊เนี่ยเนื้อจะขาวเนียนๆนะครับเก๊ไม่ดีนะถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เก๊ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีของเก๊นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดู นี่นะครับ พระดีปีลึกนะครับของหลวงพ่อก้อนนะครับเป็นพระที่น่าเก็บนะ นี่นะครับ พุทธคุณเนี่ย ไม่ต้องถามถึงเลยนะครับหลวงพ่อก้อนเนี่ย สายตรงหลายๆท่านเนี่ย ใช้ติดตัวดีนะครับ นี่นะแต่องค์นี้ผมชอบนะผมชอบเป็นพระหนา เนื้อหาชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นพระที่สวยนะครับพระสวยนะ นี่นะครับก็ใครมีนะใครมีอย่างนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับก็เป็นต้องบอกก่อนนะครับเป็นพระหลักพันนะครับจะกี่พันเนี่ยต้องดูที่ความสวยนะครับ คือยังเป็นพระหลักพันในวันนี้นะจะกี่พันก็ อยู่ที่ความสวยนะครับ นี่นะ ในวันข้างหน้าเนี่ยไม่แน่นะพระเนื้อผงเนี่ย ก็มีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์พระโคราชเนี่ยมีเสน่ห์เพราะว่า มวลสารเยอะนะครับมวลสารเยอะนี่นะ ดูนะครับ องค์นี้ชัดๆนะครับชัดเจนนะครับเกษา คราบยาแดงคราบน้ำหมากนะครับเดิมๆอย่างนี้นะโห องค์นี้ถือว่าเป็นพระสวยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มารีวิวแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเก๊นะ ผมจะเอามาเทียบให้ดูนะครับผมว่าทุกคนรู้นะทุกคนน่าจะดูออกนะครับแต่ก็ อยากจะมาทำคลิปให้คนที่ไม่รู้แล้วกันนะครับ นะครับวันนี้ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็จะบอกทุกคลิปนะครับว่าจุดประสงค์ผมนะครับผมอยากให้ คนมาสนใจพระโคราชนะครับบ้านเราเยอะๆนะครับแล้วก็ให้ความรู้บ้างนะครับความรู้ที่ผมพอมีก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับเซียนในโคราชที่เก่งๆกับผมเนี่ยเยอะมากนะครับ ผมก็ขอเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับช่องทางเล็กๆนะครับให้พี่ๆได้ติดตามศึกษาพระบ้านเรานะครับ ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนดูได้นะครับ ก่อนจะไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับก่อน จะจบคลิปนะครับ ใครที่อยากดูรูปภาพชัดๆนะครับเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้นะครับท้ายคลิปนะครับ บอกเลยนะครับว่าเป็นพระที่น่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งองค์เลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็ชอบนะครับผมเก็บนะองค์นี้ผมก็อยากเก็บไว้นะครับ โอเคครับรูปชัดๆท้ายคลิปนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับสวัสดีครับ